ครับสวัสดีโมดสุขุสุคนนะครับเชิญเข้าสู่ช่องเอ็มสินเก่าสินเคยนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านไซนองปลาพี่นกนะครับเส้นเก่าสินเคยนะครับ
เฮ้ยระวัง
ผมจะพาท่านผู้ชมไปซอยมะม่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะพารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าบรรยากาศโคตรสวยขนาดไหนนะครับ
ถ่ายรูปใกล้ๆมะม่วงสิ
เดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวมะม่วงถ่ายหนองปงหนองปลาอะไรประมาณนี้ ต้นโก้งต้นกล้วยอะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูกันหมดนะครับนั่นนะครับพี่สองคนเขาก็ ไปซอยนะครับผมเป็นคนถือกล้องเองนะครับ เจ็บปาก
หวานมาก
นี่นะครับทุกคนมีหนูกินด้วยนะครับ นี่นะครับพี่เขาก็ ซอยเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็
ไม่มีขายในตลาดนะเนี่ย
ส่วนมากจะเป็นน้ำดอกไม้
เอออันนี้จะอันนี้เป็นม่วงกาลเกตไม่ใช่น้ำดอกไม้ อันนี้จะหวาน
นี่ต้นกงต้นกล้วยอะไรความสุขมากเลยพี่อยู่ที่เนี่ย
หนูเดินข้างหน้าลูกเต็มไปหมดเลย
บรรยากาศโคตรดีท่านผู้ชมดูเลย
พี่นกสอยมาไม่แก่
ต้นมะม่วงโคตรเยอะท่านผู้ชมดูดิน้องปลาก็ ใหญ่ไพศาลใครจะสู้กับพี่นกได้เนี่ย
ต้นนู้นเหรอพี่
ทางรอเนี่ย
มาถ่ายกูนะกูแก่
<laughs>
ง่วงนอน
นี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศตอนเช้า นี่นะครับต้นกล้วยเล็กๆก็แก่แล้วนะครับท่านผู้ชม
โอ้ต้นน้องสารนะแก่แล้วน่ะ
ตอนนั้นผมก็มาจับปลาที่นี่นะครับ
อืมสวยแล้วนู่น
ดูวิธีพี่เขาจะซอยนะครับ
ต้นเนี้ยเหลืองเยอะอยู่ เหลืองแดด
ใครสนใจติดต่อมาได้นะนะครับ
นกยังพอขายไหมเนี่ย
<laughs>
ยังไม่ได้เท่าไหร่
มันจะพอขายไหมเนี่ยเหลืองแล้วล่ะ
ทางโน้นเป็นต้นมะม่วงหมดเลยท่านผู้ชมดูดิ
จะไว้กินคนเดียวนี่แหละ แอมบอกไม่เคยกินมะม่วงอร่อยอย่างนี้เลย ยังหรือแก่
บรรยากาศโคตรสวยท่านผู้ชม
เย็นดีเนาะ
ต้นกล้วยเล็กๆก็แก่หมดท่านผู้ชมดูดิ
น่าจะปูถ้าเป็นบ้านฉันจะมาปูเสื่อตรงนี้แล้วก็นอนเลย
เนี่ยว่าผมก็เอาเสื่อมานอน
งู ไม่กลัวงูเหรอมาเผาฟืนทำไมวะเนี่ย
ฮะเผาทิ้งไม่ได้เผา
มะม่วงต้นเล็กๆแก่นะครับท่านผู้ชมดูดิ พี่เขาขอซอยนะครับ โอ้บรรยากาศโคตรดีว่ะ อยากอยู่แบบเนี้ยแบบ
หยิบสินะ
ดูดิท่านผู้ชมเนี่ย น่ากินจังเลยอ่ะ ดูดิ
แต่มันไม่ค่อยสวย
หืม
มันแก่แล้วมันอยู่ตั้งหลายปีแล้ว
ก็อยู่ก็ อายุเยอะแล้ว ต้นประมาณสิบกว่าปีแล้ว
ท่านผู้ชมดูดิน่าเสียดายมากเลย กระหอกนูมากินแบบ เสียของที่เลย นี่นะครับ น่าจะอร่อยนูเอานะครับท่านผู้ชมดูดิ กระหอกนูมีโคตรเยอะเลยท่านผู้ชมเหมือนที่ป่าดงเลย
อย่ามาเดินกลางคืนนะงูงูนะ
นี่ครับบรรยากาศในโคตรสวยเลยท่านผู้ชม สวยแล้วสวยอีก สวยจนไม่มีบนสวยแล้วบรรยากาศ หนองปลาโคตรใหญ่โคตรกว้างเลยท่านผู้ชม ที่นู่นเป็นต้นมะม่วงกันหมดเลยท่านผู้ชมดูดิ นี่นะครับท่านผู้ชม มะม่วงต้นเล็กๆมะม่วงโคตรเยอะเลยท่านผู้ชมดูดิ ใครสนใจทักมาเด้อ ซอยขายเด้อซอยขายทุกวันเด้อครับ บรรยากาศบรรยากาศ ที่หนองป่าโคตรสวยหรูหราท่านผู้ชมบรรยากาศโคตรสวย โคตรน่ารักเอ้ยบรรยากาศนี่ ผมชอบมากบรรยากาศแบบนี้ ผมก็พาท่านผู้ชมดูรอบๆเดี๋ยว นี่ก็จะเป็นหนองปลาพี่นกนะครับ โคตรใหญ่ไพศาลเลยท่านผู้ชมดูดิ เขายังไม่ได้ใส่ใส่น้ำนะครับ เขาจะจงยาไว้ให้ปลาไข่ อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่นะครับบรรยากาศ โคตรสวยหรูหราเลยท่านผู้ชม ครับสวัสดีครับหลังจากผมถ่ายคลิปซอยมะม่วงเสร็จผมก็ จะมาลองกินให้ท่านผู้ชมดูนะครับ กินแบบ ลาวๆบ้านนอก บ้านผมจะกินแบบนี้นะครับ อืม
เรื่องมากนะคนลาวเนี่ย
ข้าวไปเหมียว
ไม่
มีแกงไก่หน่อไม้เอาไหม
โอ้แม่เก็บไปกินเถอะ
อู้ไม่ต้องงอเลย
แม่ก็ไม่ แม่
ว่าอร่อยเลย
แม่ก็ไม่ค่อยจะมี
อร่อยไหมเอามีดไหม
ไม่เอาหรอก
หัวปีไม่ตัดมาเลยไหนหัว
กิน
ไม่เห็นหัวเดียว
เออ
เห็นอยู่นะหลายหัว
เออตัดมา
เอาไปหัวเดียวนั่นแหละ
หัวเดียวมีความ
กินคนเดียวเนาะ
เอาไอ้เนยกิน
มันกินอะไรล่ะ ปลากระป๋องมันก็ไม่กินปลาปลาสลิดที่แม่ให้ไปมันก็ไม่แดก
เฮ้ย
กินหรอก
เออมันกินอะไรอ่ะ
กินข้าวกับมะม่วงสุกแตงโมสุก มะละกอสุก
ดีเลี้ยงง่าย
แตงโมเงี้ย ข้าวกับกล้วยกล้วยที่แม่ให้ไปมันกินกับข้าวงง
แม่ไว้กับแม่
มีแก่เหรอ คนบ้าอะไรกินกล้วยกับข้าว
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปเจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อผมเป็นกำลังใจผมจะทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมดูนะครับรัก เอฟ ซี นะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับ สอง เอ็ม นะครับ บ๊ายบายไปเจอในคลิปหน้า